อันนี้นนคือบรรยากาศท่านวันที่หนึ่งเดือนเก่าปีสองพันสหไม่แต่เติร์มือหันปุ๊กกันไป,ไปไปห้องเหียนกันแล้วกันเนาะชิโต้หาเองดอกะชิโต้หาบอบบี้เหรอแต่ละมือใช่จะได้อายไม่ใช่ทัดอยู่บนมือเนี่ยสหไปอืมบรรยากาศเนาะอยู่ห้องเหียนจิ้มมี่บอบบี้นะพาเพื่อนมาส่งทอผัดทีมงานพอ ล,ลอาอ้าวๆคนมาส่งกันเป็นสายเดี๋ยวอาจารย์เปิดสิมาอาจารย์เปิดสิมาครับมีหอผักหอผักดักเขียนสายเมน d o r m ท t o r y อันนี้หอพัก,าาพก,ก,กย,ย,ยนนกิ่งฟังนีิวันตันี้หอพักหอพักสายซึ่งเป็นตึกนีตก่ตึกนี่ก็เป็นหอพักบ้างหรือว่าจะไง อาจารย์เพิ่นมากแหลไะไปบ่งหอผักของจิมมี่บอบบี้ก่อน ก็ไหนงูพิณิมันเขียนขออยู่ทางหองณิเดี๋ยวเพิ่มเอาดสำหรปบทาพเยไปหายไปวห้องห้นบ่สบายดีอาจารย์มาเมื่อตอนบ่แม่อะมาครับมทำเบอเมื่อเนาะทำเมื่อก็เมื่อเมือรทำเอาต่นเช้าหรครับเนาะอนนี้ต้องแนดีอ เีเอาไรแม่นนีแล้วหสองอันเลยบอกสองอันนมโอเคเต็มไปเละเขาแซมไว้ประกาศเลยเมิ่มขอ้นอีกเม่อโอนโีเน้ลยกบมาวจะใ้เพิ่นหาผิสอบเลยนะด้วยตั้งมาเลยเออทำต้นแนงแล้วน่าทำสิเมื่อไอ้ท่านน้องผากเยอเลยดอกไฟดอกไฟขาดประสบฮะบอเพินเพินกมาดใชองอัน แต่จร <ider> uh ิงเขาตัด huh. ก uh ็ดอกมัน huh. ก uh ็ราดอกน่นเพิ่มเนถึใส่ขึ้นดอกมันเทียมากนดมนไม่่เ้สัดวเพราะว่ามันม่รู้วหาเขาทีเม่อะไรมือมือเขาทำาปรกาศเขไทำมานใ่มที่ตอบต่อเองมันเทียมมากข้างบนมีบ้างบ้านนต่มัาอย่างนั้น กูกันนะจัดไทพันนะใช่จัดไห้เด้อจ้จัดไห้นี่มันไกลกันแล้วก็นอนคูกันเอืมตอนนี้เอาเบื้งจัดของนอนมาเจ้าเดี๋ยวมแรกเหลื่มนอดได้สิเนี่นี่นี่ต้นเมื่อต้นนี้อันหนึงอันนี้อันนึอ Mm. นอนรูมเฮี่ยงกันนี่แหละขงเจ้าสองคนน um, nice ี though, uh, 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 mm ่ยน่รูน่ยทั้นรูมที่นอ่ามาตัวเมองาัเมืองเลยมาตัวเมงมาตัเมยนอืมเนดเนี่ยะเบิร์ดเมืราเม่อเป็นพนเพราะว่าขั้นั้นันยูนรวมมันงมองเวลาขบเจ้าไซ่พัดอันนั้นดขันเอ่อมันยังไงันาอนอมันเดืดขั้นันเมอยมาเมนครับย่้เป็นัวเมนี่ยนะได้แล้ว Mm. Yeah. Wow. ่นเมไ้ยิปซ okay. ือกัไปซื้อไหมนี่ดีวมันมีตลาดม แล้วจะว่าม้านไม่ดึดีอยากบ้นบชีเรือนเรืนี่ยแบบว่าเอาแบบมาครบเลยนะแล้วมะเรื่อเรื่อนะแบบเป็นแบบมืออาชีพเลยเมืออชีเลยนะมันจะโบนัสมีอะไรไแมฝากมากอะไรนํำคนส่งเตอนนี้มาอะไรก่อน มาพูด่มครับผมเมืองเดินทงสะดวกสบายเนอะ็อกนี่งานตายท้งหมดนเ้วนมสะบบะบู่พอเลือดแทบเติบมานีเนี้ก็ตองเก็ไอทวงแล้วขึ้นล้นได้พกเดือนบนสกูอวัยยี่เป็นโรควูเบินอ๋อี่ะเบิดอรต้องาจะได้พวกเกี่ยวกันแล้วพวงานแหละพกเดือนอื ยี่สยู่ที่เดือนพวกเดือนก็ไปยุ่เข้านไดบ้างเนี่ยเออไอ้ท่านนั้นแม่จะาไห้ชูขึ้นอีกรเทศหชึ้้ทางาลาวันก็ีอยากลงพึกนนะแสดงว่าแสดงว่าเข้าเข้าหาเองกัได้บ้างแถวหอกโซไอ้คาราบอมบี่อนีแมนรงเงียนจะจาหาให้โอ้แตทุเรียนได้าะเนี่ยจี้ือบนวมาว่าจะถือบนที่บนบรีนะหรือว่าบน นอกจากไาการแปงรถมันก็บคือกันเบิดแต่ละบ่อนะโดยโดยแปลงแบบนึงคุณเฮ็ดแบบนึงนะใเพต่ีภาษาของแฮมแฮมบ่แฮมจากแฮมนี่มีแต่เขาส่งแก๊สโฮเทลเลยลูกเดียวเนาะเออผมเพราะว่าบเกโฮเทลก็มันจะพาผลิเพราะว่าเฮา็็มก็อยู่กเลบเ็ดงลวันื มือเส้าเนี่ก็ร่มเรื่องการทัวเทียวยุเพราะว่าเนี่ยเพราะว่าเออเอ็ดทีมงานนะก<อ>็คือคนหัวจักกันเขาเป็นไฟบุคคลอยู่อยู่แกลนโอเคมือเส่าเลยหรืยังจะจะสุงดิเพิ่นมาหาว่าเยียนจบแล้วกันนั้คนคาดว่าเนี่ยไปฝึกงานกับจิ๊บต่อให้การทัวเทียวครับก็ได้เพิ่ดมาดิเพราะว่าแบบเดียวกับคือสายสั่งสายสั่งก็เป็นมอบใหเขาหายเองก่อนกันเขาหาไยทา้งนี้จะส่งให้นี่ เขาก็ถามว่านักเรียนนั่งมีบอลเป็นงานแล้วแห่งนี้เขากับโบได้ซอกให้เขาโอ้ข้าสั่นกับไม่แต่เฮียนภาษาสร้างกินได้เรื่องชิส่งนขางแกลนหน่อยสิชิ้าส่งนขางแกลนพอส่งเองก็ได้พราะเน่ยอกถามว่าโอ้บุมีอลไรมาะไปกู้อาจารย์ชาส่งไปคนนี้งเขาคิดว่าไม่แต่ว่าเฮียนส่งบอมแอนนาะไม่ก็เขาหาเองก็ได้เนาะแสดงว่า คณาหาคาติดต่อแกรนนี่แสดงว่ามีเอ็มูยูนั่งอยู่หลานไเนาะเขาเซ็นเอ็มอยู่ยู่กับจำปาพาเลหรือง่าง่าับเออรานเออง่ายง่าัเซี่เขาดีช่างหน้าหแหละโอ้แ่บางคนนี่คืออะไรเนี่ยนห่เขาบอกล้าไปหย่อนยันมันง่ามันง่างแหละการปับตัวการปับตัวนอการเฮ็ดเฮ็ดเบียอยหันเนาะแมนนแเอารงง่าตลอดนี่ก็ได้สักหนึ่งง่าตลอดก็มีตาเนี้ยงตาฟามีบางทรงลุงบัส เข้าใจแล้วบ้านี้ทลางใจเเที่ยวเลยท่านี้ที่ขึ้นมาแต่เป็นท่องเรียนส่งอย่างเดียวไปแม่เนาะก็ไม่ไปไหนนะเรียนเลือกตอนทรมันเลือกเลยมีโอกาสเขาเลือกแไปเนาะเออไปอยู่หันเขากับมแต่เอาหนังสื้ต่ารที่เขามีการพูดคัระบายสองขัดส่วนอย่างยืนกันอย่างเอาคนเมาไปทินไป็้านเขาก็บบอกอยากว่ามันออกขนาดทั้งนี้โดยโดยมีแต่เอาประสานกันก่อนเออครับยูก่มาเที่ยวเป็นเรี่ยวนานแล้วแต่ดูกร้านเท่านี้แหละติดเขามาอยู่งมา เบียดงานนั่นอนนี่เงี้กะใส่เขาอ่ะนะัีสคือไปอยู่หันเขาจะได้พบแบบเบียดงานที่หลากหลา์เน่เป็นหองสากลกนอะไรกห้องบ้านบ้านเทาแบนี้จำนวนลำวงเรือแสดงว่าซุบห้าที่ต่อแสดงว่าเมื่อตองมีหนังสือจากคงแม่คล้ายๆว่าขอห้าวร่าดูว่าเ้าตตรงยืนไปข้าไม้ห้าไปพุพันกรพุพันกรปในทีไป อันน่าเนาะเรียๆมาโดยไปหลักหนาไปพูดคุยกันมิเพราะเอ้ยบนจังเบียดกันอะงรีิแบบเจ้าน no okay okay, okay. Ti ักเรียนมาฝึกงานอยู่นี่เออทำมาเราได้จริงมีแต่ขอเบอร์โทรเขาหรือท่านบอกเขามีเป็นเอกสารอะไรอย่างนี้โอเคโอเคแสดงว่าเขาติดต่อที่จริงเขาบอกถึงพวกเงี้ยนของเขาตีบอะไรเขาไปบอกพระธุพุทธทรงว่าเขาเขามีเงี้ยนสายว่างแหมตรงนี้วันนี้จะได้กระตอมาฝึกงานฝึกงานอยู่นี่อยู่แล้วนะก็เลยว่าเขาสุดทรงคนมานี่เนาะเขาบอกเขาจากไดน จากผู้ย่าหันทงโลหันอยู่แล้วแต่ว่าผู้เกี่ยวหันมีจุดประสงค์อยไปอยู่หันอยู่แล้วแฮงมันเขากัประเเลยโอเคโอเคอ่ะเข้าใจแล้วบัดนี้เพราะว่างนอนี่เาจะ มึงมากเขาจะโบไปนอนหย่อนยันเขาคือ้ลาหรอกการปรับตัวเขาบอกโบก้าไม่ไม่ว่าพันมากหันนักเลียนคือห้องเลียนจะทรงอยู่หากแต่ว่าเขาจบโบก้าไปเขาจะล่มทีมันใหญ่โพดแขกหลายโพดนะมันมันต้องปรับตัวเนาะหลายอันโบก้าต้องเจอการใส่ที่บินเมื่อเมื่อนะนวมันกระยุงง่ายแต่ว่ายิ่งใส่ก็ขั้วเรื่อก็เลยว่า เขาไปเขาไปตะเขบในนอกนี้แวอาหารนอกี๊ไก่เขาหนโอเคนะนั่ว่ผมเขามิชินเอ็นยูยูเลยดโอ้เสียดาว่าสองทางนต่างเป่านี่เนาะเจ๊จิมีไปไซสนี่จะไปซักแดนหะรอระเรว้าจาเดี๋ยวตือนตไปเขา่างเงยเอรนาะแหงงตึกกไม้เนาะห่งตึกกหม่เนาะ เขาเลีกตึงไหมบดมืออัดบเลยประตูจัดสิลองเบิ่งจ้เลกเปิดประตูบดมือถรกนไม่ีบอ่อ<น>ะม <late. S 2> ันเป็นผาผ่าสว่างเก่าหมดนาะว่าอะไมันต้องปั้งไม้ที่แห่งหุงเครื่องเหลืองแต่ว่าหน่อยคนไหนทเขาไปอยู่แต่ว่าเขาไปไปสองแล้บพงเเท่าแตไปสองมันี่เย็นเมื่อสี่ถึงไปสองเถื่อน้เถื่อหม เจอกับไปแก้มแน่ไปกับไปจ้าาพอะลยแน่โอ้แสดงว่าไปวัดเนาะไปวัดสามมงแค่บรถพร้อมี่สามเพิ่มเลยเฮสามเทิ่มเออเพิ่มคือเานี่ไปโหลดเพิ่มนีไปบางนึงเทิ่มหนาไปบางนึงเทิ่มนีไปบางนึงเดียนสามบอดเร่ผู้ถ่ายกขไปพัดโก้ไปเซิร์ฟยูพัดโก้ไปเซิร์ฟยูบริษัทเซิร์หอยแล้วก็เซิร์ไม่ให้ไปซัมซี

ผู้สาวผู้สาวคิดการเลยขนาดพันเทียนเนี่ยบ่บ่บ่บขนาดได้กินเลยขนาดได้กินกระเดิมจ้างเนี่ยนะขนาดขนาดอ่ะขนาดกินนักหนักอยครับเโอ้ใครจะบวัเยกใครจะบเสียบไฟทีเมื่อวาแกมงบว ไี่ใช่เทำข้อสอบอันหนว่มันจังมีกินแมววาเนี่ยคองเมืองต่างเลือนั่นเหี้ยเนาะเอาบริการตานงั้นถาดตัวพุกตูงแอะเลยวเงตงไ้วไ่เี๋ยวบริาบางั้นมดตี่ะเออเี่ยผมไม่พกนสียุกตาย ตนี้เนาะกำลงทรงบอบห้องเหียนของอยูดจิมมี่บอบีเนาะได้บนอยู่บนนอนกได้ยอักดตดตอยเ่ที่หงขึ้เองเเ็มโอ้มีวัดทางฝากหนามที่มีวัดฝากงหนามโอ้ยค่ะขนาดบ้านนี่ เมีมีวัดทังฝั่งหนามเช่ีวัดตัดญาเฮียนเลยข้งเดียวนี้เศร้าเลงมันในฟังเทศไหนเออให่ไหมยุทวิชยมันจะซาดชีโมงเทเแล้วเนาะนนี้เขาปุมเข้าห้ดนะนี่กับชีฮามงแล้วนี่กัเทศแล้วเริ่มที่ยินชมมีมียถูกื้นอยู่ป่าจารย์มีอยู่เ้าอาจารย์มาถุงนี้ถงะไเออเหมือนว่ายุนเ้าริ่งก็พวกป้าิ่เห็นาจิ้งข้ออ เจ้างงนี่เอาไว <seven> <ๆ>้มองน Lynn, <relie ving. S 1> ี้ระทานเอาไหงเส่หั